จะมา อุ้ยกดผิด สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโทรหาพี่เนมกันนะครับนี่ ลองดูลองดู มันเป็นอะไรวะ ผมไม่กล้าโทรอ่ะจริงๆมันไม่กล้ามันไม่กล้าโทรจริงๆอะครับเดี๋ยวผมจะโทรอีก ครั้ง ผมจะขอให้พี่ขอ พี่นีขอพี่ดิวนะครับพี่พี่ดิว พี่ดิว
อีหลีเนโมเมนเด
จริงๆชื่อดิวนะ
ไปยัง
จริง
ไม่รู้
ก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าตอนนี้มัน stream สดอยู่หรือเปล่านะครับ
มันสตรีมผลมันผล
คนครับคนชื่อเฟยนี่นี่นี่ คลิปนี้เลย ดู นี่คนครับคนชื่อเฟยนี่นี่
มันไม่ได้ยินเสียงนี่
เดี๋ยวผมขอพิมพ์เข้าไปในนี้แล้วกันนะว่า
คลิปนี้เลย ดู นี่
คนครับคนจะได้หรือเปล่าว่า
มันไม่ได้ยินเสียงนี่
เดี๋ยวผมขอพิมพ์เข้าไปในนี้แล้วกันนะว่า
คลิปนี้เลย ดู นี่
ได้มันโทรไม่ได้ว่าจริงๆเดี๋ยวก็
มันไม่ได้ยินเสียงนี่
เดี๋ยวจะทำ อี พี แรกแล้วครับโทรหาพี่เต๋าแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ